สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้ก็อีกตามเคยแหละครับ บ่มีหยังดอก ก็มีแต่แนวกินนี่แหละ <laughs> โอ้ย นึกอยากกินป่น อยากกินป่นซั้นแหละ ป่นปลาดุกที่เจ้าของเลี้ยงไว้ทำอาหารเองอะนะ ปลาดุกก็ไข่แล้ว นี่ป่นปลาดุก นึกอยากกินป่นปลาดุกซะแล้ว ป่นปลาดุกแบบบ้านๆ เฮาล่ะครับ ต้มน้ำปลาร้า นี่หอมๆ คนใส่น้ำปลาร้า หอมอย่างคักเด้นี่ ตำป่น แล้วก็ทอดปลาไว้ให้หลานคือเก่าครับ เมนูปลาอย่างเดียวแล้วนี่ นี่แล้วก็เก็บผักในสวนนี่แหละครับ นี่ต้นชูรสนี่ เก็บผักเก็บหญ้าในสวนนั่นแหละครับ เอามาไว้จิ้มมาไว้แจ่วเนาะ บ่ต้องไปหาซื้อ บ่ต้องไประแวงว่าคันไปซื้อมาแล้วเขาสิฉีดยุกฉีดยา อันนี้สวนเฮาเองมันก็ โอ้ย กินได้อย่างสำบายใจนั่นแหล้ว บ่ต้องห่วงเลย อันนี้ก็ปลูกไว้เด้นี่ ผักหูเสือนี่ เอามากินกับป่นนี่ อันนี้เป็นสมุนไพรพร้อมเด้อพี่น้องครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเฮาพู้นแหล้วว่ามา ผักหูเสือนี่ นี่ต้นชูรสมาก็มาหัก มาต้มตัว กินกับป่น กินง่ายๆ จั่งซี้แหละครับ พี่น้องครับ อย่าไปหาเฮ็ดยาก เฮ็ดยากแล้วมันเรื่องมาก กินง่ายๆ บ่กี่คำแล้วก็อิ่มดอก นี่ แล้วสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนี่ บ่ได้มีทั้งป่น มีทั้งผัก นี่เขาทอดปลาดุก นี่อิหยังเขานี่ มา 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 พี่น้องมาเด้อ มากินข้าวนำกันครับ นี่ผมก็งวยไอ้ผักนี่แหล้ว <laughs> เอ้ย ตักป่นใส่พุ้นน่ะ ผักสดๆ เอามาต้ม ผักชูรสเฮานี่แหล้ว มันเข้ากันดีแท้ๆ กินง่ายๆ แบบนี้แหละครับ เพื่อนๆ ครับ อย่าไปเฮ็ดยากเด้อ เฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮ็ดให้มันง่ายๆ เข้าไว้ ในชีวิตประจำวัน เฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก เมื่อยเจ้าของซะแล้ว <laughs> เฮ็ดให้มันง่ายมันก็คือจั่งอ่องลองอ่องลองไปซะแล้ว สะดวกสบายซะเด้ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ พี่น้องครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกท่านเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ